เหนือชั้นพันแปลก
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาที่เราจะมาพบกับเรื่องราวเหนือชั้น และเรื่องราวแปลกนะครับ มีผู้ชายอีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้ร่วมดำเนินรายการกับเราด้วยนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้นี้มีนามว่าคุณเจ สจวตเจราชครับ เป็นหนุ่มที่ชอบเดินทางไปทั่วทุกสารทิศ
อืม ค่ะ
ของโลกใบนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ก็จะเป็นผู้ที่ไปนำเรื่องราวต่างๆ จากต่างประเทศ
อือฮึ
นำกลับมานะมานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ชมกัน
ค่ะ
สัปดาห์นี้จะเป็นประเทศอินโดนีเซีย
อืม
และเรื่องราวที่จะนำเสนอเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้าง มีความน่ากลัวอยู่เล็กน้อย
อ๋อเป็นเรื่องแปลกน่าสนใจนะคะแต่ว่าเปิ้ลว่าเราเข้าเรื่องแรกกันดีกว่าค่ะเรื่องนี้นี่เปิ้ลเตรียมมาเพื่อคุณทินโดยเฉพาะ
ต้องเกี่ยวข้องอะไรกับ
เกี่ยว
ของสวยๆงามๆอะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ใช่หรอกค่ะเผื่อเป็นไอเดียให้คุณทินไปสร้างเรือนหอ
เอ้า
คุณคาวานิชิผู้ชื่นชอบการหมุนเป็นที่สุด เอ้า และนี่เธอกำลังหมุนอะไรอยู่ล่ะครับเนี่ย สิ่งที่เธอหมุนอยู่ก็คือบ้านของเธอเอง รู้แล้วเหยียบไปเลยนะครับ จริง ๆ แล้วเธอคือ superwoman นะครับโอ้ยล้อเล่นครับ จริง ๆ แล้วเธอใช้รีโมทคอนโทรลอันนี้ กดปุ่มบังคับให้บ้านหมุนนั่นเองนะครับ เธอหมุนบ้านหลังนี้ด้วยพลังงานไฟฟ้าก็เหมือนกับการเปิดปิดแอร์นั่นเองยังไงล่ะครับ การหมุนบ้านหลังนี้ ใช้กำลังมอเตอร์ที่ติดตั้งอยู่ใต้บ้านเป็นหลักครับ ซึ่งขับเคลื่อนโดยใช้ล้อเฟืองขนาดใหญ่ที่ติดตั้งอยู่ในพื้นบ้านนี่เอง ส่วนกำลังไฟฟ้านั่นแหละครับ ก็ใช้เท่ากับไดร์เป่าผมหนึ่งเครื่องเท่านั้นเอง เท่านี้ก็สามารถหมุนบ้านที่หนักถึง หกสิบ ตันได้อย่างชิวๆ สายไฟและท่อต่างๆ จะติดตั้งผ่านท่อที่แกนหมุน ก็เลยไม่ทำให้มันพันกันยุ่งเหยิงยังไงล่ะ บ้านนี้ได้ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ เอาไว้ เพื่อให้สามารถหมุนได้ นอกจากเรื่องการหมุนแล้ว บ้านนี้ก็เหมือนกับบ้านธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่อยู่อาศัยได้ตามปกตินะครับ ข้อดีของบ้านหมุนนี้ก็คือ ไม่ว่าวันไหนเวลาไหน คุณก็สามารถมองเห็นวิวสวยๆได้ยังไงล่ะครับ เธอสามารถล้างจานได้อย่างสนุกสนานในห้องครัว ด้วยการดูวิวที่เธอชอบไปด้วย แม้แต่ในห้องนอนของเธอ ก็เหมือนอยู่ในโรงแรมแบบรีสอร์ทยังไงอย่างนั้น รวมถึงเวลาแบบนี้ด้วยครับ
ตับไตไส้
เบาเสียงหน่อยตับยายจะหลุดจากพุงแล้ว
โอ้ขอโทษค่ะ
ถ้ารบกวนเพื่อนบ้าน คุณก็เพียงแค่กดปุ่มรีโมทคอนโทรลเท่านั้นเอง พอบ้านหมุนแล้ว หน้าต่างก็จะหันไปทางอื่นแทน สามารถร้องเกะได้อย่างสบายใจไม่รบกวนเพื่อนบ้าน ไม่ต้องมานั่งกลุ้มใจให้ปวดหัวหรือว่าเป็นไมเกรนอีกต่อไปนะครับ แล้วคุณยายเพื่อนบ้านจะคิดยังไงไปฟังกันเลยครับ
คือว่านะคะตอนแรกที่สร้างบ้านนะบ้านมันหันไปทางนู้นใช่ไหมล่ะพอดูอีกทีอ้าวมันหันกลับมาทางนี้ซะแล้ว ตอนแรกฉันก็นึกว่าสมองฉันมันคงเพี้ยนไปแล้วนะสิ
สนนราคาในการสร้างบ้านหลังนี้บวกเพิ่มอีกแค่ สิบสอง ล้านเยนเท่านั้นเอง คุณผู้ชมเองคงอยากจะมีบ้านหมุนได้แบบนี้ละสินะคริคริ
เรือนหอของคุณใช่ไหม
ก็เป็นไปได้
อ่าเป็นไปได้
อีกสักประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ปีแล้วกันค่อยว่ากัน ตอนนี้ทำตังเก็บตังก่อนเก็บตังก่อนนะครับ
ค่ะดีแล้วค่ะค่ะ
อ่ะเรื่องต่อไป
อือฮึ
เป็นความสามารถพิเศษของบุคคล
ค่ะ
ในการใช้มือ
อ๋อ
ประดิษฐ์ของ
ทำไมคุณโชว์มือเดียวอ๋อมือเดียว
มือเดียว แน่นอนมือเดียวทำได้
อ๋อ
จะประดิษฐ์อะไรนั้นเชิญชมครับ
นี่คือเมืองโยโกฮาม่าจังหวัดคานากาวะซึ่งบ้านของคุณโคโทกิอยู่ที่นี่ สังเกตดูให้ดีนะครับ นิ้วมือข้างซ้ายของเขากำลังขยับยุกยิกอยู่ เขาทำอะไรอยู่กันแน่เนี่ยอาจจะห้าวนกกระเรียนกระดาษตัวจิ๋วนี่เอง ความภูมิใจของคุณโคโทกิก็คือ เทคนิคการพับกระดาษเป็นนกกระเรียนตัวจิ๋วโดยใช้เพียงแค่ปลายนิ้วมือข้างซ้ายเท่านั้น เขาใช้เพียงปลายนิ้วตั้งใจพับกระดาษอย่างกระตือรือร้น แค่แวบเดียวก็ได้หมวกนักรบขนาดจิ๋วออกมาแล้วอะและคราวนี้เป็นตัวอะไรล่ะครับเนี่ย โอ้โหตัวตลกเด็กขนาดจิ๋ว ครั้งแรกที่คุณโคโทกิเริ่มหัดพับกระดาษด้วยวิธีแบบนี้ก็ประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ตอนนี้ลูกสาวที่ชื่อยูจังก็เลยชื่นชอบในการพับกระดาษไปด้วย ถ้าอย่างนั้นเรามาชมการพับนกกระเรียนที่เขาถนัดที่สุดนะครับ สิ่งที่ใช้ก็คือกระดาษสำหรับพับขนาดเล็กแค่สองเซนติเมตร กระดาษจิ๋วขนาดนี้ความแม่นยำจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ความจริงแล้ว คุณโคโทกิเป็นคนถนัดขวา แต่พอใช้มือขวาพับก็จะออกแรงมากเกินไป จึงต้องใช้มือซ้ายในการพับแทน สุดท้ายเมื่อพับให้กางปีกออก แล้วดึงให้เป็นรูปเป็นร่าง ก็จะได้นกกระเรียนพับตัวจิ๋วใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณ สี่ นาทีเสร็จสรรพเรียบร้อย ทักษะที่ต้องใช้ความประณีตและความอดทนของคุณโคโทกิแบบนี้ คุณผู้ชมสามารถลองเอาไปฝึกได้นะครับ คลิก
สุดยอดไหม
สุดยอดค่ะ
โอ้โหนกตัวกระจิ๊ดเดียวสามารถที่จะพับมือเดียวได้
อา อา
วันๆพี่แกไม่ทำอะไรแล้วนะ
<chuckles> แกพับอย่างเดียวเลย
จิบกาแฟไปพับไป
<laughs>
นี่ต้องใช้ความอดทนนะคุณ ต้อง
ต้องใช้สมาธิด้วยคุณ
การฝึกฝนด้วยนี่แหละครับ
อืม ฝึกฝน
คือความเหนือชั้นของคน
ค่ะ
นะต้องฝึกออกมาโดยเฉพาะ
ค่ะ
นะครับเรื่องเรื่องสัตว์ยังไงทำไม
ไปดูเรื่องสัตว์ดีกว่านะคะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเปิ้ลเชื่อว่าคุณทินเนี่ยจะไม่เชื่อเลยว่าเขาทำได้
ทำไมครับ
เราจะไปกันที่เมืองมิยาจิมะจังหวัดฮิโรชิมา
広島県宮島町。
เมืองนี้เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่มีมรดกโลกอย่างศาลเจ้าอิคุสึจิมะตั้งอยู่
世界遺産厳島神社があり、多くの観光客が訪れる町。
เป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวแวะมาเยี่ยมชมอย่างล้นหลาม
こちらは宮島水族館。
ที่นี่ก็คือ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมิยาจิมะ มีนกเพนกวินเดินแบบอยู่ในตัวอาคารด้วยครับ
ペンギンが館内をさまよう。
และนี่ก็คือ
スナメリは
โลมาไร้ครีบหลัง
カメラに興味津々。
ว่ายเข้ามาเล่นหน้ากล้องด้วยนะครับ ม้วนครีบสิน้อง และจระเข้ของที่นี่คือสิ่งเหนือชั้นพันแปลกเพราะเขาว่ากันว่ามันสามารถยืนสองขาได้
そしてこちらのワニが本足で立ち上がる珍百景候補だという。
เป็นจระเข้ที่มีชื่อว่าไดโกโร่ค่ะ มันสามารถยืดตัวขึ้นมายืนสองขาได้ด้วย
จริงเหรอครับเนี่ย
ค่ะ ยืนสองขาเลยค่ะ
จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ที่จระเข้สามารถยืนสองขาได้
果たしてワニが立ち上がる光景とは一体。
ถ้าไม่เชื่อมาดูกันเลยครับ เจ้าไดโกโร่
今まさに
มันจะสามารถยืนสองขาได้ยังไง
その珍百景候補が。
เอะเอะเอะสวัสดีชาวโลก โฮโฮโฮ
じょうろで水をかける。
เมื่อรดน้ำลงบนหน้าของมันแล้ว เจ้าไดโกโร่ มันก็จะยืดและก็ยืนขึ้นมายืนสองขาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
立ち上がった。
แอก เอาแอกซะแล้ว และถึงแม้ว่ามันจะแอกลงไปแล้วก็ตาม แต่เมื่อรดน้ำลงไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง
สวัสดีชาวโลก
มันก็จะยืนขึ้นมาสวัสดีชาวโลกอย่างที่เห็นนี่แหละครับ มันยืดกล้ามเนื้อหลังขึ้นมา ยืนโพสท่าอย่างระมัดระวังแต่ว่าชนเต็มเต็ม เรื่องแปลกๆในสวนสัตว์แห่งนี้ก็คือจระเข้ยืนสองขาตัวนี้นี่แหละครับ มันจะยืนสองขาแล้วก็ยืนโพสท่าแบบนี้เมื่อมันถูกรดน้ำ นี่คือจระเข้พันธุ์เคแมนแคระชื่อไดโกโร่อายุสามปี เมื่อราดน้ำลงไปจากด้านบน เพื่อที่จะดื่มน้ำหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบแต่มันจะค่อยๆยืดตัวขึ้นมาจนสุดท้ายมันจะยืนอยู่ได้เองด้วยขาหลังสองขา ซึ่งความแปลกที่ว่านี้สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเองก็บอกว่า
นี่มันยืนขึ้นมาได้ยังไงคะเนี่ย
จระเข้ stand up
โอ้พระเจ้าช่วย
เจ้าไดโกโร่ตัวนี้ว่ากันว่าตอนยืนได้นานๆนั้น สามารถยืนได้ถึงเกือบหนึ่งนาทีเลยทีเดียว ว่าแต่ว่าทำไมจระเข้ถึงสามารถยืนขึ้นมาสองขาได้ล่ะ <laughs> เราไปถามผู้ดูแลที่น่าดูแลกันดีกว่านะครับ
ตอนแรกก็เข้าไปรดน้ำต้นไม้ด้านในนะคะ และบางทีน้ำก็ไปรดโดนหน้าของจระเข้เข้า
ครับ
ตอนนั้นมันจะทำหน้าตาสบายใจมาก ก็เลยลองราดน้ำไปบนหน้ามันต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อ่าฮะ อ๋อครับ
แล้วมันก็ยืนขึ้นมาเองเลย
ไดโกโร่จระเข้ที่โดนน้ำรดหน้ามันก็จะยืนขึ้นมาเอง ซึ่งการกระทำเช่นนี้ไม่ใช่เป็นลักษณะพิเศษของจระเข้เคแมนแคระแต่อย่างใด แต่เป็นการตอบสนองของเจ้าไดโกโร่เท่านั้น จึงถือเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมาก จระเข้ที่ยืดตัวขึ้นมายืนสองขาได้ อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมิยาจิมะจังหวัดฮิโรชิมา นี่แหละครับเหนือชั้นพันแปลก
มันทำได้ยังไงจระเข้ปกติเราจะเห็นมันนอนนะมันมันมีแรงถึงขนาดยืนขึ้นแล้วยืนตัวตรงด้วยนะครับ
เปิ้ลกำลัง กำลังคิดว่าเขาอาจจะหิวน้ำหรือว่าเขาอาจจะคิดว่าเขาอาบน้ำมั้ง
รู้แล้วน้ำใสๆนี่ไม่ใช่น้ำเปล่าแน่เลย
อ้าว
สาเก
โอ้โอเค
นะครับมาปุ๊บ
<laughs> คุณทิน
เฮ้ยเคลิ้มเลยฮะ
คุณชินบรรเจิดมากเลยนะคะบรรเจิดมากค่ะดีค่ะ
ยกตัวขึ้นมาเลยนะ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกนะฮะเหนือชั้นพันแปลกอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่งกลับมาจากอินโดนีเซียครับ สนุกมากเลย ทั้งสนุกทั้งตื่นเต้นครับ อยากรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรใช่ไหม
มีเรื่อง เออมันเรื่องอะไรเรื่องอะไรเออตื่นเต้นยังไงตื่นเต้นยังไง
แต่ถ้าเราเล่ามันจะไม่ตื่นเต้นต้องดู แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับศพ
อ๋อ
ที่เกาะบาหลีเราไปเกาะบาหลีมา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไสยศาสตร์แล้วก็ความเชื่อตรงนี้มันเข้มข้นที่สุดจากทั่วประเทศเลยนะครับ
เปิ้ลก็เคยไปบาหลีแต่ว่าไม่เคยรู้สึกกลัวนะคะ
อ่านี่เป็นภายนอกใช่ไหมครับ
อ่า
ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็จะเห็นในในระดับหนึ่ง
อ่า
ครับ
ถ้าถ้าสมมุติว่าไปภูเก็ตไปเชียงใหม่อะไรเขาจะมีพวกแบบโชว์วัฒนธรรม
อ๋
ครับ
ให้ดูใช่ไหมครับ
อ ค่ะ
แต่ที่เราไปเนี่ยครับเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยได้เข้าไปนะครับ
อืม
แปลกแน่นอน
แปลกแน่นอน
อืมแน่นอน
ที่อินโดนีเซียก็มีภูเขาไฟมากกว่า สิบห้า ลูก เราอยู่บาหลีเองนะครับ ก็มี สาม ลูก ที่ผมยืนตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่ากุนงบาตุรแล้วอยู่อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็เป็นกุนงอาบัง ภายในร้อยปีที่ผ่านมา มีการระเบิด สาม ครั้ง ล่าสุดก็เป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ แล้วถ้าดูไปข้างล่างนะครับ เราจะเห็นทะเลสาบนะครับ เขาเรียกว่าทะเลสาบบาตุร เราฝั่งตรงข้ามก็จะมีหมู่บ้านอีกที่หนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าหมู่บ้านตุนยัน มีอะไรที่เหนือชั้นพันแปลกจริงๆนะครับ ที่หมู่บ้านตุนยัน เดี๋ยวเราจะลงไปดูครับ ที่เรากำลังจะไปเป็นที่ว่ามันไม่ค่อยได้ท่องเที่ยวเท่าไหร่ ก็เตรียมเรียนภาษาบาหลีนะครับ จริงๆภาษาบาหลีเป็นภาษาที่ค่อนข้างยากครับ เพราะว่ามีหมู่เขาเรียกว่าหมู่ศัพท์มีห้าชั้นในการพูดนะครับ เราศัพท์ก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับ แต่ละแต่ละชั้นในการพูดก็ตอนนี้มาอ่านอยู่บนเรือเพื่อข้ามฟากไปเรียบร้อยเรามีปัญหาเรื่องภาษา อ่าอันนี้เป็นอ่าหมู่บ้านกุบูรันอ่ากุบูรันแปลว่าที่วางศพนะครับ หรือที่ฝังศพเดซาเดซาก็เป็นหมู่บ้าน จริงจริงๆคำว่าเดซามาจากคำว่าเทศที่เหมือนประเทศบังกลาเทศนี่เป็นเดซาแล้วก็ตรุนยันมาจากคำว่าตรูตาโรตาโรความหมายก็คือวาง แล้วก็มัญญานมัญญานก็เป็นกลิ่นศพอ่าที่จะดูดกลิ่นศพอันนี้เป็นชื่อของต้นไม้นะครับ นี่เป็นต้นอ่าตรุมัญญานก็นี่เป็นต้นที่พอวางศพมันจะดูดกลิ่นออกไปนะครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าปูระดาลัมก็เป็นวัดที่อยู่ข้างใน เราทุกครั้งที่จะมีเทศกาลนะครับที่เข้ามาเขาเพิ่งมีมาเขาจะจัดเทศกาลที่นี่แล้วเขาจะมีอ่าเป็นวัว เขาบอกว่าที่ที่แพงที่สุดที่ใหญ่ เราจะทำพิธีตรงนี้เราก็เชือดคอบูชาอ่ารอรอต่อวิญญาณที่ดูแลสถานที่ไว้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างในนะครับเขาเรียกว่าปุระดาลัมข้างบนเราจะเห็นศาลแล้วนี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่อาศัยของวิญญาณที่ดูแลทั้งหมู่บ้านนะครับ คนบาหลีเขาถือมากเรื่องบันไดบันไดก็จะเป็นที่กั้นผีวิญญาณก็จะอยู่กับที่นะครับตรงนั้นที่จะสาเราเราสามารถดูแลทั้งหมู่บ้านได้
เจ
อ้อ
เดี๋ยวก่อน
อ้อ
ที่ตกใจเห็นกะโหลก
ใช่
เมื่อกี้เห็นที่เป็นศาลอะไรอยู่ข้างบนปกติเขาจะไม่ให้เข้าตอนแรกตากล้องเขาอยากจะขึ้นไปเฮ้ย
ใช่ครับฮะ
ไม่ได้เลย
เขาตกใจมากเลยเขาบอกว่าห้ามเข้า
อ้าวแล้วใครเข้าได้ถ้าอย่างนั้น
คนที่มีบทบาทด้านศาสนาผู้หญิง
ครับ
อืม
ห้ามเข้า
อ๋อผู้หญิงห้ามเข้าอ๋ออันนี้ไม่แปลกที่อินโดหลายๆวัดเขาจะไม่ไม่ให้ผู้หญิงเข้า
ครับ ครับเพราะนี่ต้องเข้าใจที่ที่เกาะบาหลีนะครับ
อืม
เกาะบาหลีก็จะนับถือศาสนาฮินดู
อือฮึ
ครับ
ซึ่งมันต่างกับประเทศอินโดนีเซียโดยทั่วไปส่วนใหญ่เราจะนึกถึงอินโดนีเซียก็นึกถึงศาสนา
อือฮึ
อิสลามมุสลิมอ่าครับ
อิสลามมุสลิม
อืม
ถ้าอยู่มีมีภาคสุลาเวซีอาจจะมีคริสเตียนบ้างแต่ที่เกาะบาหลี
ครับ ครับ
เกือบส่วนใหญ่ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็นับถือเขาเรียกว่าฮินดูบาหลีก็เป็นศาสนา
ค่ะ
อืม
ฮินดูของบาหลี
ครับ
อืม
เขามีความเชื่อที่ไม่เหมือนชาวฮินดูชาวอื่น
อืม
Sesudah itu mayat yang sudah bau, sudah berbau, pas taruh di sini baunya sudah hilang.
Ya menghilang gitu, menghilang. Itu udah makanya kepercayaan kita di sini itu karena pohon ini yang menyerap katanya bau mayat itu gitu.
Hmm. อันนี้เหนือชั้นพันแปลกนะครับจริงๆ เขาบอกว่าปกติถ้าสมมติว่าเรามีคนในครอบครัวเสียชีวิตไปแล้วก็วางศพที่บ้านพอถึงวันที่สี่วันที่ห้าก็จะ เริ่มมีกลิ่น แต่พอเข้ามาที่นี่นะครับแล้วก็วางศพต้นไม้ชื่อต้นตารูมันยัน มันจะดูดกลิ่นจากศพเลยนะครับเราศพจะไม่มีกลิ่นเหลือ เออทีนี้เขาเขามีพื้นที่ที่จำกัดเขาจะมีสิบเอ็ดจุดที่สามารถวางศพได้ถ้าสมมติว่ามีคนใหม่เข้ามาเขาก็จะเอาศพเก่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นศพใหม่หลังจากไม่รู้กี่ kira-kira berapa hari
Itu menurut ada orang meninggal, walaupun uh, sampai enam bulan misalnya itu sampai setahun itu dibiarkan aja begitu.
อืม
Nanti kalau ada orang meninggal dan sebaliknya diangkat gitu. Yang paling lama itu diangkat.
อืม ก็ปกติอาจจะอยู่ถึงหกเดือนปีหนึ่งก็ได้อยู่ที่นี่บางทีครอบครัวจะเอากระดูกกลับไปไม่อย่างนั้นเขาก็จะเลี้ยงไว้อย่างนี้ ถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ ต้นนี้ที่ดูดกลิ่น อืม พอดูดกลิ่นศพนะครับ จริงๆ กลิ่นศพอยู่ในนี่เลย อืม มันจะดูดไปเลย แต่นี่มันจะมันจะผสมแบบกลิ่นต้นไม้ด้วย
Pohon ini kan ada satu-satunya di Bali.
Jadi
Di sini ada cuma satu, mungkin di Indonesia cuma ini aja gitu.
satu-satunya di Bali. Ini aja
Iya, nggak ada di tempat.
เขาบอกว่าทั่วประเทศนะครับ ไม่ใช่แค่บาหลีนะครับ แต่ทั่วประเทศอยู่อินโดนีเซีย นี่เป็นต้นต้นต้นไม้ต้นเดียวนะครับ ที่ที่เป็นชนิดนี้นะครับ ที่สามารถดูดกลิ่นศพได้ Ini berapa lama di sini sekarang yang paling baru?
Ini sudah sebulan lebih sedikit.
อันนี้ที่ล่าสุดนะครับประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เราจะเห็นข้างบนก็ก็เห็นหน้าตาได้นะครับ ก็สีดำถ้าเป็นหน้าร้อนอย่างนี้ก็จะดำทันที ถ้าหน้าฝนก็เนื้อจะจะหายหมดเลย ก็จะเหลือแต่กระดูกภายในอาทิตย์สองอาทิตย์ แต่นี่ยังดำๆอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดแล้วก็วางไว้เลยอืม
Dan tangkurak mungkin
แล้วถ้ามีศพใหม่เข้ามา ครอบครัวอาจจะมาแล้วก็วางกระดูกตรงนี้ เราจะเห็นกระดูกได้ชัดๆนะครับ ตรงนี้
Tidak ada pembakaran mayat kayak balai-balai lain kan dibakar.
อ๋อ tidak ada
Kalau di sini tidak ada pembakaran mayat.
ปกตินะครับ ถ้าถ้าอยู่บาหลีนะครับที่นับถือเขาเรียกว่าฮินดูบาหลีเป็นศาสนาฮินดูแบบบาหลี เขาจะต้องเผาศพเหมือนชาวไทย แต่ทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่อนุญาต เขาจำเป็นต้องวางศพอย่างเดียวนะครับ ปกติเราคิดว่าถ้าศพที่อยู่นานๆแบบนี้ก็ต้องมีกลิ่นอยู่แล้ว แต่ไม่มีกลิ่นจริงๆ อันนี้เหนือชั้นพันแปลกนะครับ
โอ้ย
ก็
โอ้ย
แอบตกใจ
ขนลุกไหม
ลุกสิ
ไม่ตกใจตรงที่ว่าทำไมเขาไม่เผาหรือไม่ฝังหรืออะไรเลยเนาะเขาทิ้งไว้อย่างนั้นเลย
เป็นความเป็นความเชื่อของเขาต้องเข้าใจว่าแม้ว่าเรามีฮินดู
เออ อืม
ครับ
เรามีอิสลาม หรืออาจจะเป็นคริสเตียนก็ได้ที่อินโดนีเซียอาจจะเหมือนประเทศไทยเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
อือฮึ
เขามีที่เรียกว่าเป็น animism เขาเชื่อว่ามันมันไม่เกี่ยวกับศาสนาพวกนี้ เขาเชื่อว่ามีวิญญาณอยู่ต้นไม้อยู่ภูเขาอยู่ทุกที่
อืม
อา
นะครับเขาจะมีศาสนาดั้งเดิมของเขา
ครับ
ก่อนนี้เป็นส่วนส่วนหนึ่งของความเชื่อของเขาก็จะเอามาเชื่อมโยงกับศาสนาฮินดูด้วย
ครับ
แต่แบบนี้เราจะเห็นว่าเขามีความเชื่อด้วยเขาจะแบ่งเป็นสามส่วน ที่เราเห็นแบบนี้เป็นคนที่เสียชีวิตแบบธรรมชาติ
ค่ะ
ครับ
แล้วที่มีอายุที่แบบธรรมชาติที่
อ๋อ
อา
สมควร
เหมือนกับอายุ
เสียชีวิตแล้ว
อา
อาสูงอายุแล้วเลย
สูงอายุแล้วเราเสียชีวิตแบบธรรมดา แต่ถ้าสมมติว่าอายุน้อยไป
อือฮึ
ยังไม่ได้แต่งงาน
อืม
ค่ะ
ก็จะอยู่คนละ ที่
อยู่คนละส่วนกัน
เราเขาจะเขาเขาเขาจะอ่าฝังไว้ในถ้ำ แล้วก็ปิดไว้
อืม
ถ้าเป็นคนที่ติดเชื้อโรคอะไรสักอย่างหรือ
อืม
อ่า
โดนฆ่าหรือฆ่าตัวตาย
ค่ะ
อ่า
ห้ามวางตรงนี้เขา
ครับ
อ้อ
ต้องไปคนละจุดเขาก็จะวางสูง
อืมแต่แต่
อ๋อ
ๆครับก็
จุดอื่น ๆ นี่จะไม่มีการดูดกลิ่นจากต้นไม้ใช่ไหมฮะ
จะไม่มีจะไม่มีการดูดกลิ่น
จะมีแค่จุดนี้เท่านั้น
ครับแต่จุดเขาถือว่าเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
อืม
ครับ
เราเป็นเฉพาะสำหรับคนที่เสียชีวิตแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติ อ่ะ นั่นก็คือเรื่องราวนะ เหนือชั้นรอบโลก
เหนือชั้นพันแปลก